ก็ขอวิสัชนาเนาะ กฎหมายก็คือ ตราตั้งบัญญัติระเบียบข้อบังคับข้อตกลงหรือบทลงโทษ ที่ตั้งขึ้นโดย คณะ กรรมการหรือ ชุมชน นั้นๆตั้งขึ้นเพื่อควบคุม ทุกคนที่อยู่ภายในชุมชนนั้นๆประเทศนั้นๆเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยของประเทศเนาะ นี่เราก็มองว่าซึ่งก็แบ่งออกไปได้ว่า ระดับโทษที่ก็จะต่างกันเด็กและเยาวชนก็จะอีกระดับหนึ่ง ของผู้ใหญ่ก็อีกระดับหนึ่งผู้หญิงก็อีกระดับหนึ่งอาจจะเป็นคนวิกลจริตก็อีกระดับหนึ่ง ก็ไม่เหมือนกันเนาะระดับของการลงโทษ ก็ไม่เป็นไรกำลังดู แต่ว่าในเรื่องของกฎหมายเราต้องมองเข้าใจว่าการที่เราจะทำให้ผิดเป็นถูกถูกเป็นผิด มีโอกาสเกิดขึ้นได้สูงมาก เพราะอะไร เพราะการแต่งสำนวนเพราะการทำสำนวนหรือว่าอาจจะมี มีเงินมีทองไปแก้สำนวนทำสำนวนให้มัน จากผิดเป็นถูกจากถูกเป็นผิดก็ได้เนาะมันขึ้นอยู่ที่สำนวนตัวเลขหรือว่า ตัวหนังสือที่ส่งไปหาศาลเพราะศาลท่านก็จะพิจารณาตามสำนวนที่ส่งไป ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนทำผิดอาจจะได้ รับความถูกต้องหรือไม่ติดคุก คนทำถูกอาจจะถูกสำนวนกลั่นแกล้งอาจจะติดคุกได้อย่างนี้เป็นไปได้หมด เป็นไปได้หมด ทีนี้เรามามองในเรื่องของพระพุทธศาสนานะ ในมองในแง่ของธรรมกรรมแปลว่าสิ่งที่ได้กระทำลงไปวิบากกรรมก็คือผลที่ส่งให้เกิดขึ้นจากการกระทำกรรมนั้นๆ มีคำพูดของนักปราชญ์บัณฑิตพูดไว้กัมมัสสโกมหิ กัมมทายาโทกัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรโน แปลว่า เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกะริสามิ เราทำกรรมใดไว้เราก็จะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆ คำว่ากรรมจะไม่มีการยกเว้นว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ กรรมจะยุติธรรมเสมอ ผลก็จะมีแบบเดียวกัน เช่นเรา ทำบาปกรรม เช่นไปฆ่าสัตว์ ผลที่จะเกิดขึ้นในตัวเราในอนาคตก็คือทำให้เราอายุสั้น ไปเบียดเบียนสัตว์ต่างๆทำบาปกรรมก็จะทำให้เป็นคนขี้โรค เป็นคนชอบผูกโกรธพยาบาทต่างๆผิวพรรณจะหยาบ ริษยาคนอื่นก็ไม่มีเดชานุภาพ แต่นีทีเหนียวเกิดชาติหน้าก็จะยากจน ยิงจองหองเกิดชาติหน้าก็จะเป็นคนอยู่ในตระกูลต่ำขอทาน หรือการดื่มสุราเมรัย ก็จะทำให้เรามีปัญญาสามคือคนโง่วิกลจริตนั่นแหละ นี่ก็คือผลที่มันจะเกิดขึ้น ใน อนาคตสำหรับคนทำลงไป ยังมีอีกคำพูดหนึ่ง เป็นคำพูดของปราชญ์บัณฑิต ในทางพระพุทธศาสนา ท่านว่าเป็นภาษาบาลีว่า ยะทิสังวัตเปพียัง ตาทิสังรพเตพรัง การรยานการยานีการรยานัง ปาปการีจะปาปกัง แปลความหมายเป็นภาษาไทยว่าบุคคลหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้ผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดีย่อมได้ผลดี ผู้ทำกรรมชั่ว ย่อมได้ผลชั่ว ในสังยุตตนิกายสขาถาวรรคท่านกล่าวไว้อย่างนั้นนะ แล้วก็ถามว่าเอ๊ะ หลักการของกรรมก็คือส่งผลตรงๆให้ตรงๆไม่มีข้อยกเว้น เด็กทำ เด็กก็รับ ผู้ใหญ่ทำผู้ใหญ่ก็รับ คนหนุ่มคนสาวทำคนหนุ่มคนสาวก็รับ แต่เรื่องของกรรมจะมีข้อยกเว้นว่าจะส่งผลตอนไหนแค่นั้นเอง มีตัวอย่าง มีพระภิกษุ หลวงตาท่านหนึ่ง ท่านปฏิบัติธรรมจนท่านรู้ ความจริงแห่งกฎแห่งกรรม อันที่มันเกิดขึ้นกับตัวท่านนะ ท่านพูดว่าตอนท่านเด็กๆ ท่านเคยไปล่านกยิงนก พอนกตกลงมานกมันยังไม่ตายท่านก็วิ่งไปหักคอมัน ตอนที่ท่านมาบวช วันที่ท่านรับกรรม ก็คือรถไปเกิดอุบัติเหตุคอท่านหัก เห็นไหม ทำตอนเด็ก มาส่งผลตอน คนแก่ และบวชด้วยผลกรรมก็ยังตามมา ทำลายล้างได้ ท่านบอกว่าท่านไปต้มเต่า แล้วน้ำร้อนที่เกิดจากหม้อน้ำที่หม้อน้ำของรถมันกระเด็นใส่ท่านลวกท่าน ก็ลวกตอนบวชนี่แหละ ตอนโตนี่แหละ และท่านไป ท่านถูกยืมเงิน แต่เขาไม่เคยชื่อไม่คืนไม่เคยคืนท่านเลย ท่านก็นั่งเห็นว่าเมื่อชาติก่อนท่านไปยืมของเขามา แล้วก็ไม่คืนเขาด้วย กรรมมันถึงย้อนกลับมาหาท่านไง แล้วก็มีเกิดขึ้นเร็วๆนี้แหละอาตมาไปถาม โยมพ่อของอาตมาเอง พอท่านเข้าโรงพยาบาลเนาะ ก็เลยถามว่า ท่านพ่อไปทำกรรมอะไรไว้ ถึงทำให้ ลูกตาท่าน มองไม่เห็นแล้วก็ติดเชื้อจะต้องทำการ ต้องการควักออกเพื่อไม่ให้มันลาม ท่านก็บอกว่าท่านนึกได้เมื่อท่านตอนเด็กๆสิบขวบสิบสองขวบ ท่านไปเลี้ยง วัวเลี้ยงควาย แล้วมันมีวัวควายตัวหนึ่งที่ชอบไปกิน พืชผักของชาวบ้าน พอมันไปท่านก็ยิงยิงโดยไม่ตั้งใจนั่นแหละ แต่ลูกกระสุนไปถูกตาของ ควายตาบอด มันก็ส่งผลให้ท่านณตอนปัจจุบันนี้ทำให้ท่านต้องตาบอด ไม่เห็นไหม ทำตอนเด็ก แต่มารับตอนแก่ ผลกรรมทำทำยังไงก็ต้องได้รับอย่างนั้น ถ้าทำอกุศลน่ะ ทำบาปกรรม ยังไงก็ส่งผลให้เราแน่ๆ ไม่ช้าก็เร็ว ไม่ช้าก็เร็ว พระพุทธองค์ท่านถึงว่าให้รีบทำความดีทำบุญ เพื่อละลายบาป ไม่ใช่บาปจะหมดไปไหนบาปก็อยู่ที่นั่นแหละ เปรียบเหมือนดังเกลือ บาปกรรมเปรียบเหมือนดังเกลือถ้าอยู่ในแก้วน้ำแก้วเดียวก็จะมีความเค็มมหาศาล แต่ถ้าไปอยู่ในโอ่งน้ำใหญ่ๆอยู่ในถังน้ำใหญ่ๆเกลือก็อยู่ในน้ำแหละแต่เขาไม่ส่งผล คือมันมีอยู่แต่มันส่งผลไม่ได้เพราะมาคุณบุญคุณงามความดีมันเยอะกว่าเยอะ ก็พูดให้ฟังประมาณนี้ ทั้งทางโลกและทางธรรม ก็พิจารณาพิจารณา คือความชั่วอย่าไปทำซะเลยดีกว่า เมื่อทำแล้วมันจะเกิดการเดือดร้อนใจทีภายหลัง แต่ถ้าบุคคลใดไม่เคยปฏิบัติ สมาธิ ปฏิบัติวิปัสสนายังไงก็ไม่สามารถจะควบคุมกิเลสที่มันพรั่งพรูอยู่ในจิตใจได้ซึ่งทุกคนทุกวันนี้เป็นมากเป็นทั่วโลก เป็นมากจริงๆฉะนั้นเราก็เลย ยังไงก็ได้เราก็ต้องปฏิบัติตัวเราเองให้พ้นจาก บาปกรรมอกุศล ทุคติวินิบาต พวกนี้สัตว์นรกอะไรพวกนี้เราต้องปฏิบัติตัวเองเราต้องช่วยตัวเองให้เยอะ ถึงเราทำดี แต่เอาอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรที่จะต้องมาตามจองล้างจองผลาญก็ได้ ยังไงก็ หนีภาคปฏิบัติพ้นหนีภาคปฏิบัติพัฒนาจิตใจไม่พ้นนะ ก็ขอเจริญพรขอให้ทุกท่านรุ่งเรืองด้วยปัญญา รุ่งเรืองด้วยธรรมะ ขององค์พระพุทธบิดา นำพาตัวเองให้ไปสู่ สวรรค์นิพพาน ด้วยกันทุกท่านนะ เจริญพร